สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ กับบทบาทไอ้หนุ่มหกล้อวันนี้ครับ พาเจ้ายอดอัศวินมาร่วมกับทีมงานของ เสียทวิน นะครับหรือว่าท่านรองทวินรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงพอง นะครับวันนี้วิ่งงานกันอยู่ที่บ้านดงพองเนี่ยครับ ตำบลดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ รอคิวเทครับ มาดูเทเทจงจุดนี้กันหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีรถไถ คอยดันดินอยู่ ข้างในก็ มีรถไมคโครคันหนึ่งครับ คอยตักดิน ที่บ่อมีคันหนึ่ง ตักใส่ดำ พอใส่ดำเสร็จ หกล้อมาเท ก็จะมีรถคอยรับนะครับ แล้วก็มีรถไถคูโบต้าเนี่ยคอย ทำหน้าที่เก็บงานอยู่ นู่นครับเป็นตะปุกกีครับ เดี๋ยวเทเที่ยวนี้เดี๋ยว จะจอดรถข้างๆนี่แหละ เดี๋ยวจะดูก่อน ดูบรรยากาศก่อน ว่าบรรยากาศการเทดินวันนี้เป็นยังไงนะครับ เพลงไหน เนี่ยไป ป่าเจาะขับรถไถ ไปไป ถอยยาวเข้าไปครับ
เหยียบคาดไปไหม ขับรถเหยียบคาดไปวะ
<laughs> อยู่หรือเปล่า อยู่อยู่ไหม โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โว้ โดนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้อยู่เลยครับ
ขับรถเหยียบคาดไปวะ
<laughs> อยู่เลย ดูซิจะออกได้หรือเปล่า อ้าวมาแล้ว <laughs> มาแล้ว <laughs> อย่าว่าแต่เขาครับ เราก็จะติด หรือเปล่า นี่เป็นคำถาม รอดูรอดู พร้อมยังป๋าพร้อมยัง พร้อมยัง <laughs> โอ้รถติด รถติดเยอะเลยครับ เดี๋ยวรอให้ พี่ซานนี่นะครับ เคลียร์ทางก่อนป๋าเจาะควบคุมพื้นที่วันนี้ แมคโครไม่ขับเลยครับ โอ้อยู่เลย อยู่เลย <laughs> ฮะ อยากลองเหรอ <laughs> รถติดครับรถติด อ่ะจอดไว้ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูที่เทก่อน ที่เทกำลังมันเลย รถติด ทั้งการจราจรติดขัด แล้วก็ ทั้งติดลมแล้วครับงานนี้ครับ อ้าวเดินออกมาแล้ว ซานี่ เอส วาย สองร้อยสี่ เอายังไงดี มาแล้วเสียอาจมาแล้ว เสียอาจมาดันดินแล้วครับ ขุดเอาดินแห้งมาปูถนน เพราะว่าทางเข้านี่ค่อนข้างลื่นครับ แล้วก็โลมด้วยเอาดินแห้งมาโปก่อน จุดประสงค์ครับ เนี่ยก็จะถมข้างในเนี่ย เต็มหมดเลย แต่ว่าดินที่บรรทุกมามันเหยียบไม่ได้นะสิครับ เข้าไปก็ติดลม สรุปแล้วผมได้เทเที่ยวเดียวเขาทำทางเลยครับ ดูก่อนดูก่อน โอ้ <laughs> นี่เล่นกันแบบนี้เลยครับ เล่นกันแบบนี้เลย อัดร้อยโล เบาะคนขับนี่แทบจะหักหมดแล้วครับ ด้วยน้ำหนักตัวร้อยกว่าโลครับ งานนี้รถไถรถแบคโฮครับ แท็กทีมทำถนน โอ้ วางยาหรือเปล่า มีโคลนมาด้วย ถ้ามีโคลนแบบนี้สนุกแน่นอนครับ
วางยาแล้ว โอ้ยตันออกโอ้ยตันออกโอ้ยไปไปเลย
เที่ยวเมื่อกี้ติดต้องดันดอกนะครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้เราพักกันเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอชมตอนทำทางเสร็จเข้าเทเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ